หลาย ๆ ท่านในที่นี้อาจจะยังไม่รู้ว่าที่จังหวัดบึงกาฬมีย่านที่เป็นสตรีทอาร์ต จะเรียกว่าย่านก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่าหมู่บ้านสตรีทอาร์ต หรือพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต ที่สร้างไม่ถึง 1 ปี แต่ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับอีสาน ด้วยแนวคิดของฟู้ดสไตลิสต์ชื่อดังเลือดอีสาน คุณสุทธิพงษ์ สุริยะ ที่ได้นำหมู่บ้านที่ตนเองผูกพัน นำมาอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีแนวโน้มจะสูญหายไปให้กลับคืนมา คุณสุทธิพงษ์เล่าว่า ก่อนที่จะลงมือทำงานจริง ได้เดินทางไปดูรูปแบบภาพวาด ที่เมืองจอร์จทาวน์ ปีนัง และมาเก๊า ขณะนี้หมู่บ้านแห่งนี้มีภาพวาดพญานาค 80 ภาพ กระจายอยู่รอบหมู่บ้าน ตามผนังบ้าน ตามฝาบ้านบ้าง ก่อนที่จะไปดูวิดีโอ เราไปดูตัวอย่างภาพวาดกันค่ะ คุณสุทธิพงษ์ได้เพิ่มเติมข้อมูลว่า ต้องการทำให้คนต่างถิ่นได้เห็นเสน่ห์ชุมชนที่มาจากรากที่แท้จริง ปัจจุบันต้องยอมรับว่าเป็นเทรนด์ของคนไทยที่ถวิลหาแนววิถีถิ่น เราจึงสร้างจุดขายแนวใหม่ที่ทำให้สามารถเรียนรู้และเข้าใจชุมชนได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังจัดรูปแบบเส้นทางท่องเที่ยว ส่งเสริมพลังคนรุ่นใหม่ มัคคุเทศก์น้อยนำชมสตรีทอาร์ตรอบหมู่บ้าน และพยายามสร้างเครือข่ายจิตอาสา
บึงกาฬมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด มุ่งหน้าสู่จังหวัดน้องใหม่ของภาคอีสาน และน้องใหม่ของประเทศไทยลำดับที่ 77 เหนือสุดบนแผ่นดินอีสาน สัมผัสบึงกาฬ ที่มีดีทั้งธรรมชาติที่สวยงาม และประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆ บ้านขี้เหล็กใหญ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ รอให้เราไปค้นหาความชุ่มฉ่ำ สัมผัสเสน่ห์อีสาน มีพิพิธภัณฑ์ไว้บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวชาวอีสาน ผ่านข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ที่พร้อมต้อนรับทุกคนให้มาเยือน ด้วยบ้านไม้สไตล์อีสาน แต่งแต้มด้วยลวดลายภาพวาดรูปพญานาค ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้มาเยือน เรียนรู้ชีวิตผู้คนผ่านกิจกรรมของกลุ่มอาชีพ การทำแหนมคลุก สนุกกับการทำลูกประคบสมุนไพร แลกเปลี่ยนพูดคุยทางความคิดผ่านวิถีชีวิต พร้อมล้อมวงกินข้าวกับชาวบ้าน ทั้งแกงหวาย ก้อยไข่มดแดง แกงขี้เหล็ก งานนี้แซ่บนัวกว่าอาหาร ก็การสนทนากับชาวบ้านที่แสนจะใจดี เปิดให้เข้าชมทุกวัน เวลา 8 โมงเช้า ถึง 18 นาฬิกา